ห้า คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีความหมายเดียวกับ Party Pooper อย่าลืมไลค์ คอมเมนต์ และกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ Hello and welcome to Inspired Sunshine, where you can learn English very easy, efficiently and fun. วันนี้เราจะมาดู ห้า คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีความหมายเดียวกับคำว่า Party Pooper คำว่า Party Pooper หมายถึงคนที่เป็นตัวบ่อนทำลายเวลามีงาน party นะคะ คนนี้จะเป็นคนที่จะแบบชอบทำให้งานกร่อยนั่นเอง มาดู ห้า คำที่เราสามารถใช้แทนคำนี้ได้ค่ะ คำที่หนึ่ง downer downer ก็คือมาจากคำว่า down ก็คือทำให้รู้สึกให้คนอื่นรู้สึกแย่ He's such a downer. It makes me just wanna leave. ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีทัศนคติลบตลอดเวลาทำให้เราทำให้ฉันเนี่ยไม่อยากอยู่ด้วยเพราะอยู่ด้วยคำที่สอง naysayer naysayer ก็คือ nay ก็มาจากคำว่า no sayer ก็คือคนพูด ก็คือเป็นคนที่ มันจะมีคนคนนี้ค่ะ ที่เวลาเราบอกว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็จะบอกว่าไม่ได้หรอก คนที่เป็นพูดคนพูดคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ควร ไม่ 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 ตลอดเวลา นั่นก็คือ naysayer. No matter how hard you try, there always gonna be the naysayer out there. ก็คือไม่ว่าคุณจะพยายามเท่าไหร่ ก็ตาม มันก็ยังจะมีคนที่จะต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้ อยู่ตลอดเวลา คำที่สาม complainer complainer คำนี้มาจากคำว่า complain แปลภาษาไทยตรงตัวคือการร้องทุกข์ แต่จริงๆแล้วคือเป็นคนแบบขี้บ่นเป็นการบ่นเป็นเวลามาใส่ er ก็เป็นแสดงความเป็นบุคคล ก็คือเป็นคนที่ชอบร้องเรียนตลอดเวลา หรือคนที่ชอบบ่นตลอดเวลานั่นเองค่ะ He's such a complainer. He always finds something that he doesn't like. นั่นก็คือเขาเป็นคนที่ชอบบ่น เขาสามารถหาเรื่องที่เขาไม่ชอบมาพูดได้ตลอดเวลา คำที่สี่ whiner whiner คำนี้มาจากคำว่า whine นะคะ คำที่ได้ยินบ่อยๆคือ whining ก็คือเมื่อเวลาเห็นเห็นเด็กแบบงอแงอยากได้อยากนู่นอยากได้นู่นได้นี่ นั่นก็คือเป็นอาการ whining นะคะ เป็น whiner ก็คือเป็นคนที่แบบ แบบมันมีอาการแบบเหมือนเด็กๆอย่างนั้นนะแบบ He's such a whiner. We didn't even walk a mile yet. นั่นก็คือคนไม่มีความอดทนเนี่ย เรายังไม่ได้เดินมาแบบเดินมายังไม่ถึงไมล์เลยบ่นละคำสุดท้ายค่ะคำที่ห้า sourpuss sourpuss คำนี้เป็นคำที่ informal มากๆ เรียกว่าไม่สนิทกันจริงๆ หรือไม่แบบอยากจะพูดกับเพื่อนสนิทกันจริงๆ ไม่ขอแนะนำให้ใช้คำนี้ sourpuss นะคะ ก็คือเป็นคนที่คือเป็นคนที่คิดลบนั่นเองค่ะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็แทนที่จะคิดในทางบวกก็คิดลบตลอดเวลา I don't want him to go with us. He's such a sourpuss. He always bring us down. นั่นก็คือ ฉันไม่อยากให้เขาไปกับเรา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบไปด้วยเราไม่สนุกไปด้วยแล้วแบบรู้สึกแย่ เอาละค่ะ วันนี้เรียนคำศัพท์ใหม่ๆไปแล้ว ไว้คราวหน้าเรามาเรียนกันอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย